สวัสดีค่ะ พี่หน่อยแน่นะคะ วาเนสสาสมัคศรุติค่ะ ผู้ประกาศข่าวช่อง เก้า MCOT เอช ดี กด สามสิบ นะคะ ก็ติดตามชมได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ รายการ เก้า ข่าวเช้าค่ะ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ผู้ประกาศข่าวต้นชั่วโมงค่ะ รวมทั้งรายการคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ จิตสำนึกรักเมืองไทยในมุมมองของพี่หน่อยแน่นะคะ ก็ในฐานะที่อันดับที่หนึ่งเลยคือเราเกิดเป็นคนไทยเนาะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยแน่นอนเรามีความรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวของพี่หน่อยแน่เองเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนอยู่ในวิชานาฏศิลป์มาตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการรำไทยหรือว่าการที่เราได้ฝึกฝนเรื่องของนาฏศิลป์เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเป็นคุณสมบัติของชาติ แล้วก็มันเป็นมรดกที่ในฐานะที่เราเป็นลูกหลานก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่งดงามของชาติด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้มีโอกาสเข้าไปผูกพันได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะทำให้เราได้รู้ว่าความงดงามของความเป็นไทยหรือว่านาฏศิลป์ไทยเนี่ยมันทำให้เราได้กลายเป็นชาติในทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยแหละเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นไทยที่เราจะรู้สึกว่าเราสามารถจะช่วยกันสืบทอดหรือว่าคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของชาติแบบนี้ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าในยุคนี้น้องๆที่อยู่ในวัย สิบห้าถึงยี่สิบห้า แน่นอนใช้โซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะคะคือไม่ได้บอกว่าทุกคนนะที่จะต้องไปเรียนรู้เรื่องการรำไทย เพราะจริงๆเราสามารถที่จะเรียนรู้ความเป็นไทยได้ในหลายๆรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เรื่องของรำไทยหรือแม้แต่วัฒนธรรมไทยในรูปแบบอื่น แต่เราสามารถนำสิ่งที่เราเรียนรู้ได้เงี้ยมาใช้โซเชียลมีเดียในการเอาไปเผยแพร่ไปต่อยอดนะคะ หรือเอามาประยุกต์กับยุคนี้ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องคงไว้ในรูปแบบเดิมเสมอไป เพราะเดี๋ยวนี้การที่เราคงไว้ในรูปแบบเดิมก็ทำให้เห็นถึงรากเหง้าที่งดงาม แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ร่วมยุคเข้าสมัยได้ ตัวอย่างที่เคยเห็นเนี่ยเคยเห็นเด็กรุ่นใหม่นำเอาเรื่องของการรำไทยอะค่ะมาเป็นการออกกำลังกาย อย่างเป็นโครงการที่ทำให้เห็นว่าแม้กระทั่งการที่จีบมือการที่เราแบบเคลื่อนไหวตัวก็ช่วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นได้โดยการใช้ศิลปวัฒนธรรมไทยตรงนี้เข้าไปค่ะ บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำดีแล้วก็จะต้องได้รางวัลหรือได้อะไรตอบแทนนะคะ แต่ว่ารางวัลที่มันมีคุณค่ามากกว่าสิ่งของหรือว่าเงินทองมันคือความรู้สึกของเราเนี่ยแหละ การที่เราได้ทำความดี เราได้เกิดความชุ่มชื่นหัวใจ มันก็เหมือนว่าเราได้ความสุขตั้งแต่แรกที่เราเริ่มคิดดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการทำดีเหมือนอย่างที่เวลาใครหลายๆคนบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำแค่อยู่ต่อหน้าเท่านั้นนะคะ อยู่ลับหลังเหมือนการปิดทองหลังพระแบบนี้ก็ทำให้พระเนี่ยสวยสดงดงาม เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นคนดีมีคุณภาพไม่ใช่แค่การที่เราทำดีให้คนอื่นเห็นหน้านะคะ ไม่ต้องได้รับคำชมจากใคร เรามีความสุขในตัวของเรา เพราะฉะนั้นทำความดีไว้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ สิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ สำหรับพี่หน่อยแน่ก็คือเรื่องใกล้ตัวนะคะ เวลาที่เราพูดถึงการทำเรื่องใหญ่ๆ อาจจะต้องเหมือนเข้าไปอยู่ในสังคมหรือต้องทำในระดับประเทศ แต่จริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นเวลาที่เรามีจิตสาธารณะ จิตของการเป็นผู้ให้ เริ่มจากการเป็นเพื่อนที่ดี เริ่มจากการเป็นลูกที่ดี เริ่มจากการเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็คือเริ่มจากสถาบันเล็กๆ อย่างสถาบันครอบครัว พอวันหนึ่งที่เรามีจิตของความเป็นจิตสาธารณะ จิตของความเป็นผู้ให้ จากครอบครัวก็ขยายเป็นวงกว้างขึ้นในที่ทำงาน ในโรงเรียนนะคะ รวมไปถึงในอนาคตที่เราจะต้องไปอยู่ในสังคมที่ใหญ่มากขึ้น มันก็คือการเริ่มต้นทำความดีจากสิ่งใกล้ตัวที่ขยายเป็นวงกว้างในระดับสังคมต่อไปค่ะ สำหรับน้องๆนะคะที่อายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า ปีนะคะ มาเข้าร่วมโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ สิบห้า นะคะ เป็นโครงการดีๆที่เชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยจะได้ส่งต่อความรู้สึกดีๆ ไม่ใช่แค่ตัวเราหรือว่าคนรอบข้างเท่านั้น แต่ว่าเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแรงบันดาลใจดีๆ แล้วก็ทำให้เด็กๆรุ่นใหม่หรือว่าเพื่อนๆใกล้ตัวได้เห็นว่าการทำจิตที่เป็นสาธารณะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยสามารถช่วยสังคมได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ จิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ สิบห้า ร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทย สิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ความสุขที่ได้จากการทำประโยชน์แก่ผู้อื่นร่วมกัน